สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธนะคะ ก็คุณลิลลี่ก็มีมันมีเรื่องทุกวันอะนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคุณจะจับประเด็นมาได้ไหมเนาะ เพราะว่าครูก็จะเอาพูดทางภาษาธรรมของครูแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันออกไปทางนั้นหมดเลย ครูบอกตรงว่าครูอยู่ในสภาวะที่กำลังเบื่อหน่ายแล้วก็รังเกียจอะนะ มันเป็นอาการของคนที่ปฏิบัติธรรมมาถึงจุดหนึ่งที่เราอะอยากจะปลีกตัวออกจากสังคมแล้ว อันนี้ครูเข้าใจเหรอเนี่ย จริงๆครูเป็นคนเขาเรียกอะไรอะ introvert มานานแล้วอะเพียงแต่ว่าครูก็ค่อยๆเรียนรู้จากตัวเองจนชัดเจนแล้วก็เขาเรียกอะไรแยกตัวเองออกโดยโดยปริยายโดยโดยธรรมชาติเลยแหละเริ่มจากการเลิกคบกับคนที่เราไม่ควรคบแล้วก็เลิกคบเพื่อนที่ไม่ควรคบแล้วก็หลายๆเรื่องนะมันเป็นมาเป็น step step นี่คือการหยั่งรู้ของคุณทุกคนก็เป็นได้นะคะถ้าเราจับตัวความรู้สึกของเราว่าเราอยู่ตรงไหนเราคุยกับใครแล้วเราไม่ไม่ work อะไม่ชอบไม่มีความสุขอะก็ถอยตัวออกมาค่ะแล้วเราจะได้เจอคนใหม่ๆนะหรือไม่เจอคนใหม่ๆเราก็จะรู้จักตัวเองที่ชัดเจนแล้วก็ทรงพลังมากนะครูก็เลยอยากจะบอกเป็นกำลังใจให้กับคนที่ต้องการอยู่คนเดียวแล้วไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำถูกและทำผิดแต่ระหว่างนั้นคุณก็ต้องหาประโยชน์นะคะก็คือทำงานทำอะไรทุกอย่างทำงานทำกิจการหรือทำธุรกิจของตัวเองให้สำเร็จแล้วเรามีทุนรอนเนี่ยเราจะเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องว่าเราไปทำธุรกิจที่แบบเออตอนนอนก็มีเงินเข้าอะไรอย่าไปละเมอเพ้อพบนะอันนั้นยังไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้เลยอ่ะมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นเพ้อเจ้อของคนที่พยายามใช้ความคิดเพื่อหาเงินเขาหาเงินเราไปแล้วแต่เรากำลังจะไปทำตามเทคนิคของเขาซึ่งเขาหาเงินโดยโดยวิธีสอนเทคนิคแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้สำเร็จในตัวเทคนิคของเขาเองเข้าใจไหมคะมันเป็นแค่วิธีคิดกระบวนการคิดที่ทำให้เขาอะเอ่อเอามาให้เอามาแลกเงินเอามาอะไรกับเราเราเสร็จไปแล้วเราเป็นคนเสียเงินเองเราเป็นคนทำให้เขารวยไม่ไม่เกี่ยวกับเราเลยนะเราเนี่ยไปไม่คือตัวเราเนี่ยไปไม่ถึงไหนเลยบอกตรงว่าครูผ่านมาแล้วครูได้ยินคนพวกนี้หากินอยู่กับการสร้างความเชื่อแล้วก็ความโง่ให้กับมนุษย์นะครูแล้วทุกวันนี้ครูมีความครูเราสงสารแล้วครูก็รู้สึกเศร้าแล้วก็รู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากคุยกับคนที่พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่อยากไอ้พวกที่สร้างภาพละเมอเพ้อพบนึกว่าตัวเองทำคอนเทนต์สำเร็จอะไรแต่ครูเห็นแล้วครูก็สมเพชเนาะไม่เป็นไรก็เอาอาหารหรือว่าเอาความสำเร็จแล้วก็เอาความมีรายได้มีกินมีใช้ไปเลี้ยงสังขารจิตวิญญาณเลือดเนื้อแล้วก็อวัยวะของตัวเองให้สำเร็จนะคะแล้วก็ลูกเมียที่ตัวเองไปสร้างไว้ด้วยทุกคนแหละนะคะลูกเมียหรือสามีอะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้สำเร็จนะคะขอภาวนาครูอยากจะพูดว่าตอนนี้ครูรู้สึกเบื่อใช่ไหมแล้วอ่ะครูมันครูไม่รู้จะลืมบางครั้งครูแวะแล้วครูลืมนะคือลืมไอ้จุดเขาเรียก center ที่เราอยากจะพูดนะแต่ก็สำคัญพอๆกันแหละคือแถวเนี้ยจริงๆนะครูเป็นอยู่ที่ไหนครูก็ไม่เคยมีมีมิตรนะมีแต่อิจฉามีแต่ใส่ร้ายมีแต่กลั่นแกล้งนะโอ้เป็นไรไม่รู้มันก็เป็นกรรมชนิดหนึ่งอาจจะเป็นกันเพราะว่าเราต่อสู้กับกระแสแห่งกิเลสไงเราเราเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ต้องไปอิจฉาใครเราทำตัวให้ตัวเองสำเร็จชีวิตครูลิลลี่คิดแต่เรื่องเหล่านั้นนะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้สนใจเราไม่ได้ไปเอาเปรียบใครข้างบ้านหรือทำให้เขาอะไรนะเขาหมั่นไส้เขาเกลียดเราเองเขาเห็นการเติบโตเห็นเราซื้อนู่นซื้อนี่เปลี่ยนรถใหม่อะไรเนี่ยซึ่งคนอ่ะคนแค่ข้างบ้านเอายกยุคเก่าแล้วกันแค่เย็บกางเกงส่งโบเบ้มันจะมาเทียบกับเราได้ไงมันแค่เพเยอมาซื้อทาวน์เฮาส์ติดกับเราแค่นั้นเองเราก็ไม่ได้ว่าเขาเลวเขาดีหรือเขากระจอกอะไรนะเราพูดถึงเราใช้ภาษาของความจริงที่ก็คิดว่าเอามาเทียบกับคนที่เขาสามีเขาเงินเดือนเป็นหมื่นสองหมื่นนะทำไมเขาจะซื้อไม่ได้แล้วครูลิลลี่ก็มีรายได้เดือนเราเป็นเป็นเป็นตอนนั้นก็เริ่มเป็น เป็นหลักเป็นหลักสี่ห้าหมื่นนะขนาดพี่สาวครูยังยอมรับไม่ได้ครูบอกเตียหนูรายได้หนูเหลือเดือนละห้าหมื่นแล้วนะหนูมีรายได้เดือนละห้าหมื่นแล้วนะเขาบอกไม่เชื่อหรอกพี่สาวคนกลางครูอะ <laughs> ครูครูไม่ต้องไปสู้กับใครครูไม่ต้องไปเห็นใครครูเห็นแค่ญาติพี่น้องครูก็ซึ้งแล้วแต่ละคนก็มีกรรมมาเป็นคนละก้อนละก้อนแล้วก็มีพฤติกรรมมีการเข้าใจมีการสื่อสารและสัมพันธ์ในแบบของกิเลสตัวเองครูเห็นอย่างนี้มานานครูยังปลงเลยว่ากูจะนับภาษาอะไรจะไปโกรธใครเนาะจะไปเห็นใครอ่ะเขาเรียกอะไรเลวร้ายได้ไงคนในครอบครัวเรามันก็ยังเป็นพฤติกรรมแบบนั้นแต่ครูก็ให้อภัยนะยังไงครูก็รักพี่ครูเพราะเขาเขาเป็นคนที่น่าสงสารเป็นคนที่คิดได้ในระดับทั่วไปจริงๆเนี่ยในระดับที่กิเลส แบบแบบทั่วไปอ่ะครูไม่ได้บอกว่ามันหนาหรือไม่หนามันเป็นกิเลสที่มันเวียนว่ายตายเกิดหรือว่ามันเป็นวัฏฏะของเขาอยู่อย่างเงี้ยนะครูก็ไม่อยากจะว่าพี่ครูนะว่าเพราะว่าครูก็ไม่เห็นอะไรเลวร้ายเท่ากับพฤติกรรมความคิดหรือความรู้สึกอย่างนี้อีกแล้วเนาะโอเคจบเรื่องนี้ไปครูจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเราเรียนจริงๆเรารู้มาอยู่แล้วล่ะแต่เราไม่สังเกตไม่ไม่เอามาเป็นบทเรียนหรือความรู้ที่เราจะจะจะอยู่ต่อไปในโลกแบบไหนเนาะครูเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กเลยว่าเออมันเป็นอย่างนี้ตอนแรกครูก็รักพี่สาวแบบ คนโตเนี่ยด้วยความรักด้วยความแบบเหมือนแม่ตอนหลังเขาผิดจากที่เดิมไปเราต้องทำใจแล้วเราก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นพี่เราก็คือมนุษย์ธรรมดาที่สามารถดีแล้วก็ไม่ดีก็ได้จะดีดีดีแล้วก็เลิกดีก็ได้ไม่เป็นไรเราต้องเราต้องมาตระหนักรู้ด้วยตัวเราเองว่าเราจะต้องทำชีวิตยังไงเนาะแล้วก็คนคุณจะเล่าว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในในสังคมทุกวันนี้ที่ครูรู้สึกว่าครูไม่ไม่ไม่อยากไปเขี่ยหรือไม่อยากจะไปเขาเรียกอะไรวอลแวร์น่าสมเพชมึงยี่สิบห้าปีเนี่ยที่มึงทำทุกวันนี้กระจอก น่าสมเพช ไม่รู้จะสู้ยังไงนะไม่รู้จะเอาความรู้มามามาโต้ตอบยังไงมีแต่ความโง่นะบางคนก็เอาความรู้เอาเอาอะไรศึกษาครูจนไปเป็นความรู้งอกงามเนาะ จริงๆครูเห็นในแทบทางนั้นเลยมันไม่ได้เอามาจากไหนเลยมันเอาจากมนุษย์ธรรมดาที่คนธรรมดาถึงจะอ่านถ้าไปเอาคำพระก็ก็เอาสูงส่งไปอีกแต่คนระดับนั้นเขาก็ฟังเขาก็ดูเขาก็อ่านกันเนาะเขาก็ติดตามเนาะไอ้ระดับล่างๆหรือระดับคนที่ชาวบ้านหรือประชาชนพอรู้ได้ก็ต้องตามครูค่ะต้องเอาเอาเอาความสำเร็จของครูไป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 สร้างเป็นเขาเรียกเป็นสร้างเป็นองค์ความรู้นะครูก็ยินดีนะแต่บางอย่างไม่ใช่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่บางอย่างครูไม่ตามครูก็ไม่ตามนะคะก็ต้องบอกไปบางอย่างคุณก็ยังเข้าไม่ถึงหรอกแล้วคุณก็ยังใช้ภาษาอ่าอะไรที่มันยังเป็นตัวคุณอยู่คำว่าโดดเดี่ยวอ่ะอย่าไปใช้ภาษาธรรมะเขาไม่ได้เรียกโดดเดี่ยวเขาเขาเรียกว่าเลือกทางเดินของตัวเองโดยองอาจผ่าเผยแล้วก็สง่างามนะมันไม่ใช่ความโดดเดี่ยวความโดดเดี่ยวมันเป็นความรู้สึกของคุณซึ่งคุณรู้จักแค่ระดับโดดเดี่ยวการที่เขายืนหยัดด้วยตัวเองได้นะมันไม่ใช่คำว่าโดดเดี่ยวใช้ใหม่ใช้ใหม่ก็แค่นั้นไม่เป็นไรพลาดก็เปลี่ยนแปลงได้ครูครูฟังดูแล้วมันดีนะแต่คำ concept ของคุณมันใช้ไม่ได้คือโจทย์ของคุณมันใช้ไม่ได้คำว่าโดดเดี่ยวเขาไม่ได้ใช้กับผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้โดดเดี่ยวผู้ปฏิบัติธรรมเลือกทางเดินด้วยตัวของเขาเองอย่างองอาจผ่าเผยแล้วก็ได้รับความสำเร็จสงบแล้วก็พอใจโอ้มันมันมีอยู่ไม่ไม่กี่มันมีอะไรที่มันใช้ต่างกันภาษาโลกกับภาษาธรรมบางครั้งครูก็ใช้ผิดใช้ถูกบางครั้งครูก็มันก็เป็นธรรมดาครูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครูอยากบอกว่ามันไม่ได้ใช้คำแบบนี้ไปสังเกตพระถึงจะไม่เขาไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างพระองค์ที่ครูว่าเล่าเมื่อวานเขาก็ไม่ได้โดดเดี่ยวเขาเลือกทางเดินที่จะองอาจผ่าเผยประสบความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมเนาะอ่ะวกมาเรื่องของคนคนแถวนี้คนแถวตึกครูลิลี่น่ะคือเผอิญครูได้ยินเขาเขาเอามาพูดไงคือเขาบอกว่าดูสิเจ๊เนี่ยไม่มีใครคบโดยสังเกตดูสิไอ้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 คนที่ครูรู้จักเรานับเป็นเพื่อนนะไอ้ช่างไอ้ยามเนี่ยเขาก็มาบอกว่าเจ๊อะเจ๊อะเอ้ยเจ๊เบาๆเบาๆดิไม่มีใครคบ เราก็เลยบอกว่าครูก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาให้เขาพูดไปเพราะตอนนั้นครูก็รู้สึกครูจะไปพูดอะไรกับจะไปพูดอะไรอธิบายกับรปภเนาะแต่เขาเป็นคนดีนะเขาก็ครูก็เขาเป็นเพื่อนนะครูไม่มีแบ่งแยกนะแล้วก็ใช้ได้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเติมเสริมในสิ่งที่ครูเขาอะไรต้องให้เขาช่วยนะยกของหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฝ้าร้านดูคนจะมาเช่าให้ครูเป็นเพื่อนได้นะคนเราเนี่ยถ้าคบให้เป็นมันได้ประโยชน์เนาะเราจะไปรู้สึกอะไรกับเขาซึ่งทำให้เราอ่ะไม่ได้ประโยชน์จากเขาเนาะมันมีอะไรหลายๆเรื่องที่ครูอยากจะเล่ามันเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะที่คนอื่นเขาไม่ได้ใส่ใจแต่ครูสนใจฉะนั้นครูจะเป็นคนที่อยู่กับตัวเองเก่งที่สุดเพราะฉะนั้นครูจะเข้าใจตัวเองและศึกษาตัวเองมาตลอดเวลาฉะนั้นครูจะรู้ว่าตรงไหนครูสำเร็จตรงไหนครูถึงจุดไหนเนี่ยอย่างเนี้ยครูรู้สึกเบื่อนี่แหละทำไมครูถึงรู้ว่าครูจะเลิกใช้โทรศัพท์ได้อย่างไม่ยากก็ครูก็ขอทำงานตรงนี้แล้วก็ดูแล พรรคการเมืองที่ปัดที่ที่ต้องการทำสิ่งดีๆและเปลี่ยนแปลงประเทศนะอย่างคุณกนวี ครูก็ชื่นชมนะเขาน่ารักมากเลยเขาก็เลือดส้มนั่นแหละเพียงแต่เขาก็ต้องเขาก็มาทางของเขาเขาต้องไปทางของเขาในสิ่งที่เขาถนัดและเขารู้สึกว่าเขาทำได้แล้วก็เป็นตัวตนของเขาอันนี้ไม่ไม่แปลกแล้วก็ไม่ผิดอะไรนะคะคุณกนวีก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งพรรคและสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาอ่ะอย่างน้อยได้สักสิบเสียงนะคะขออวยพรเนาะน้อยไปไหมสิบเสียงจากหนึ่งเสียงเพิ่มเป็นสิบเสียงขออวยพรนะคะคุณกนวีอย่างน้อยเราก็อาจจะได้เดินทางเดียวกับพรรคประชาชนเนาะช่วยเหลือกันแล้วก็อุดรอยรั่ว support กันนะคะอย่างพรรคประชาชนเขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนอื่นด้วยเนาะถึงคนอื่นมันจะเลวร้ายต่ำทรามอะไรเราก็เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ทุกวันนี้คุณก็โคตรเก่งฉกาจ เอ้ยครูพูดถึงเรื่องอย่างที่มันบอกว่าครูไม่มีใครคบครูบอกว่าแล้วครูก็มาเพื่อนพูดกับเพื่อนครูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเลยตรงนี้ไม่ได้เพราะมันคือจุดใกล้จุดพีคสุดครูบอกว่าไอ้พวกนี้มันบอกไม่มีใครคบกับ กับกูนะครูก็เล่นกับเพื่อนกับกูนะมันไม่เคยถามมันไม่เคยถามมาถามกูเลยว่ากูเคยอยากคบกับพวกมึงไหมเนี่ยคนทั้งซอยเลยนะครูไม่ครูไม่ไม่คบมีกับคนที่เราต้องย้ายรถโยกรถอะไรเราก็ต้องคุยกับเขานะแล้วก็ช่างทำผมข้างบ้านครูก็ต้องคุยกับเขาบ้างนะเราก็ไม่ได้เราไม่ได้ไม่รู้สึกอะไรกับเขานี่เราแต่ไอคนที่มันมาทำแบบนี้คือคนที่มันอยากได้ของครูมันอยากได้ที่จอดรถข้างบ้านครูแล้วมันก็ที่ที่มันเอาป้ายอ่าไม่ให้เราเอาป้ายที่มันอันใหญ่แล้วก็อาจจะล่มใส่หัวเราเนี่ยออกอุ้ยมันมีปัญหากันมาแล้วมันก็แกล้งอะไรทุกอย่างเนี่ยนะคนที่กูอยากคบมึงไม่ได้ถามกูสักนิดว่ากูอยากคบมึงไหมฮะกูอยากคบพวกมึงหรือเปล่า อุ้ยตายแล้วเขาเรียกศีลมันคนละ คนละศีลอะศีลมันไม่เสมอกันไม่มีทางเป็นมิตรญาติมิตรกันได้หรอกนะคะให้รู้ไว้แต่ละบุคคลแต่ละเขาเรียกสถานการณ์แต่ละโอกาสอะเราไม่ใช่เพื่อนกันอยู่แล้วและไม่มีโอกาสจะเป็นเพื่อนกันแต่ถ้าครูยินดีจะเมตตาต่อคนที่เขา อ่ายังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอยากให้เราแนะนำเราก็จะบอกให้นะคะเราก็จะแนะนำให้เอ่อครูจะพูดเรื่อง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 นางงามกับดาราคนหนึ่งนะที่ เขาน่าจะอยากให้ครูพูดไหมอยากให้พูดไหมเพราะว่าเขาเป็นน่าจะเป็นเลสเบี้ยนอะนะคะมันไม่ใช่ทอมดี้เป็นเลสเบี้ยนแล้วก็เป็นนางงามอะนะครูก็อยากจะบอกว่าความรักมันสวยงามค่ะ ความรักที่คุณมีต่อกันไม่ว่าจะเพศเดียวกันหรือต่างเพศอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณลงตัวเข้าใจกันมันลงคลิกกันเนี่ยคุณก็รักกันไปเถอะแต่การที่จะมาแสดงออกเหมือนภาพอีโรติกอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ถ้าไม่ถ้าไม่มีใครเตือนก็อาจจะไปถึงขนาดนั้นเพราะขายไง ขายภาพความรักขายภาพความสัมพันธ์ไม่สวยงามนะคะ นะคะไม่สวยงามบอกได้เลยว่าไม่ทำก็ดีเอาแค่เบาๆนะครูเห็นทอมกับนางงามอีกคนที่เขามีแฟนแล้วก็ปลูกบ้านแล้วตอนนี้เขาขายบ้านหลังใหญ่เพราะว่าเขาไม่คุ้มเนี่ยนี่คือการเจริญในธรรมนะเมื่อคุณไม่ไหวคุณไม่ต้องแบกหน้าที่จะมีบ้านหลังนั้นหรอกอันนี้นางงามอีกคนนึงนะเขาก็ไม่ได้แสดงโล erotic หรือสร้างภาพให้มันสวยงามเหมือนอุ้ยคนไปอินคืออยากให้คนยอมรับตัวเองหรือเปล่าเขาก็ต้องยอมรับแล้วเรามีกฎหมายแต่งงานเพศเดียวกันอะยอมรับแล้วแต่จะให้เขาข่มข่มขืนให้เขามองว่ามันสวยมันงามมันโอ้โหโรแมนติกอุ้ยตายแล้ว มีสิทธิ์คิดนะ แต่ครูอยากจะทักนานแล้วครูมองว่าเอ้ยกูหรือกูเชยวะหรือกูไม่กูมันตามเด็กรุ่นใหม่ไม่ทันแต่กูมองว่าคนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนคนน่ะตอนวัยรุ่นครูบอกได้เลยเพศน่ะมันมันมันผุดได้ทั้งสองเพศนะครูลิลลี่ก็เป็นแบบนั้นนะแต่ครูครูมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะครูไม่ได้ต้องการแต่มันเข้าไปในฝันนะแต่เราไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นนะหมายถึงว่าเรายินดีกับความงามของผู้หญิงอ่ะยินดีกับไอ้คนนี้มันไม่ได้สวยแล้วนะเพื่อครูนี่แหละแต่มันขาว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 ๆแบบรูปร่างกลมกลึงทั้งตัวเอ้าเราเอาไปฝันได้ว่าเราเราเรามองเรามองเขาอย่างสวยงามเอ้ยกูไปมองเพื่อนสวยงามเลยถ้าจริงๆหน้ามันเหมือนกะละมังอ่ะ ก็แสดงว่ามันมีอยู่เพราะนั้นก็อย่าไปกระตุ้นในสิ่งที่มันไม่จำเป็นต้องแสดงออกเนาะบางครั้งเขาก็อยู่กับมันแล้วก็ผ่านไปมันเป็นแค่วัยหนึ่งมันเป็นแค่ฮอร์โมนที่มันไม่เลือกเพศอ่ะฮะเคยชนกับโต๊ะไหมล่ะ เอาเอาไอ้ตรงจิ๋มมาไปชนกับขอบโต๊ะก็ยังรู้สึกได้เลยอุ้ยกูเจ็บเจ็บแล้วมีอะไรค้างๆไหมครูอยากจะปอกเปลือกให้หมดเลยสาวๆวัยรุ่นอ่ะนะมันมีเพศได้ทั้งนั้นแหละถ้าใกล้ชิดแล้วยิ่งคนสมัยนี้ไม่ควบคุมตัวเองแล้วอ่านตัวเองไม่ออกว่ากูเป็นชอบผู้ชายหรือผู้หญิงอะแม่ก็ตีความตามสังคมที่มันกระตุ้นอ่ะ มันจะผิดพลาดแล้วก็สงสารเด็กๆซึ่งเขาไม่ได้เป็นจริงเขาสามารถเติบโตตามเพศตามวัยของเขาได้โดยที่เขาไม่ถูกแทรกกลางโดยความข้างในความ ยัดเยียดของสังคมทุกวันนี้ครูไม่ได้ว่าใครนะครูว่าความรักมันสวยงามถ้าใครมีเพื่อนแล้วเป็นเพื่อนดีไม่ว่าพูดถึงแล้วมันคุยกันได้รู้เรื่องทุกเรื่องสามารถเป็นตัวตนได้มากๆเนี่ยครูก็ยินดีนะอ่ะครูจะยกตัวอย่างอีกอีกกลุ่มอีกคนหนึ่งนะที่เขาก็ขอเอ่ยชื่อคุณอ่าคุณแพรรี่นะเออเห็นเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ เขาคบกับผู้ชายไม่น่าเกลียดเลยครูเห็นแต่ละภาพมันไม่แสดงอะไรให้รู้สึกทางเพศเลยแต่รู้ว่าเขาสายตาหรือความรู้สึกข้างในอ่ะเขาเขาผูกพันกันหรือเขารู้สึกดีต่อกันเออแล้วเขาก็ไม่ได้แสดงอะไรไปส่งไปเมืองนอกเขาก็ธรรมดาก็สั่งก็เสียก็ก็ทำกันให้เสร็จในห้องตัวเองแล้วออกมาก็ให้สังคมเขา รู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นกับความรักของคนเพศเดียวกันสิเนาะก็เอาชื่นชมคุณแพรรี่เลยในหลายเรื่องนะถึงคุณจะปากร้ายใครพูดอะไรหน่อยไม่ได้นะคุณก็เบาลงเรียบร้อยแล้วแล้วคุณก็เอาเอาอันนั้นไปกัดจิกคนที่สมควรถูกกัดจิกนะสวยงามนะคะก็ฝากสังคมฝากบ้านเมืองไว้ให้คุณแพรรี่ในลักษณะที่คุณทำอะไรได้ที่เป็นตัวอย่างที่ดีก็ทำไปเลยค่ะเพราะครูไม่ได้อยู่ครูไม่ได้อยู่แนวหน้านะครูถือว่าครูครูดูแลดูครูดูแลให้ในในในเขาเรียกอะไรอ่าหลังองค์พระปฏิมาครูครูก็ว่าอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะก็งดงามแต่ครูไม่ได้ซึ้งขนาดนั้นนะครูเป็นคนไม่บ้าจี้ แต่ครูใช้ได้ครูพูดเป็นเพื่อที่ให้ทุกคนอ่ะอ่าเขาเรียกสละสลวยกับความรู้สึกนะเพราะทุกคนจะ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 อยู่กับตรงนั้นนะติดอยู่ตรงนั้นนะครูมันไม่ว่ะครูครูเป็นประเภทดิบว่ะมันรู้สึกมันดีอ่ะมันรู้สึกอ่ะมันมันไม่ติดยึดแล้วมันก็ไม่หลงกับความความรู้สึกอะไรอะไรใดๆเลยเนาะมันก็เลยเป็นเป็นบุญที่ครูเจริญในธรรมนะเนี่ยครูเริ่มเบื่อแล้วครูก็รู้สึกว่าครูไม่อยากดูไม่อยากคุยไม่อยากคบแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงคนพูดแต่ถ้าพูดเพื่อเอามาเป็นประโยชน์ครูก็พูดนะอย่างวันนี้อ่ะอย่างวันนี้ครูก็พูดแล้วก็ฝากไว้นะคะ หนูทำดีมาตลอดนะลูกครูมองดูอยู่แล้วก็เห็นความเติบโตแล้วก็พัฒนานะคะในด้านที่ดีด้วยซ้ำด้านด้านที่อะไรลับหลังครูก็ไม่ได้ไปสนใจนะขอให้สิ่งที่ปรากฏในจอหรือสังคมเนี่ยให้มันสวยงามเพื่อเป็นตัวอย่างสงสารเยาวชนทุกอย่างมันถูกเบียดเบียนหมดเลยถูกยัดเยียดโดยสังคมเป็นผลประโยชน์อยากได้เงินได้ทองอยากได้สมุนอยากได้คนมา support มาเป็นอะไรของเขานั่นแหละครูสงสารนะช่วยกันหน่อยเถอะประโยชน์มันได้น้อยลงไปช่างแม่งมันเถอะอารมณ์ที่เราอยากจะปลดปล่อยมันไม่ต้องปลดปล่อยแล้วโชว์ก็ได้เราปลดปล่อยแล้วเราดูกันในกลุ่มของตัวเองก็พอแล้วเนาะจะ erotic อีโนลิก อะไรอีอีอีน็อตอะไรก็ได้แล้วแต่ก็ทำไปเลยแต่ดูกันเฉพาะตัวเองและอย่าให้หลุดรอดมาสู่สังคมอันนี้เป็นความงามของศิลปะแล้วก็ศิลปินเนาะแล้วก็เป็นการเป็นนักแสดงที่สวยงามและควบคุมอยู่ในขอบเขตที่ตัวเองควบคุมได้มนุษย์ทุกวันนี้ที่มันเหลวแหลกหรือว่าเสียหายถูกถูกยัดเยียดหรือถูกแทรกโดยมนุษย์ที่มันเอาเปรียบเห็นแก่ตัวแล้วก็อยากได้ผลประโยชน์สังเกตไหมล่ะมาแล้วก็มากอบโกยกอบโกยพอจับได้ก็ก็จบไปก็หายไปแล้วก็จะมีผลิตคนรุ่นใหม่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะมันเป็นธรรมชาติของสัตว์โลกที่ยังมีกิเลสนะเพียงแต่ว่าถ้าเราหนูรู้มีสติแล้วรู้มันเป็นธรรมนะมันจะเป็นธรรมะคุ้มครองไปตลอดรู้ว่าหนูเป็นคนเป็นเด็กดีคิดดีอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนสวยงาม ทั้งหมดนะเพียงแต่บางทีเราอาจจะเออเลอไปโดยเชียร์โดยแรงเชียร์หรือคนที่คิดไม่เป็นอาจจะเอาแต่ประโยชน์ก็เอาหนูเป็นวัตถุดิบในการที่จะสร้างประโยชน์ให้ตัวเองเนาะถึงจะเป็นเศษเสี้ยวหยดน้ำใต้ศอกก็ยังอยากได้เพราะมันไม่มีจะกินมันไม่มีจะใช้มันไม่มีจะพัฒนาอะไรได้เลยก็ฝากไว้นะเด็กดีครูรู้ว่าเพราะครูรู้ว่าหนูเป็นเด็กดีนะจากสิ่งที่ครู เตือนแล้วก็แนะนำไปก็สำเร็จนะเห็นไหมทำได้เห็นไหมเหนื่อยก็พัก มีแรงก็ทำต่อก็แค่นี้ไม่ต้องไปโอดครวญดราม่ากับอารมณ์ความรู้สึกเหวี่ยงของตัวเองแล้วมันก็สำเร็จเห็นไหมก็ฝากไว้นะคะแม้แต่แต่ใครก็แล้วแต่ที่ทำนั้นครูก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแสดงว่ารับผิดชอบสังคมอยู่อาจจะเออเลิฟไปเพื่อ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 เขาเรียกอะไรอะ เป้าหมายอะไรที่มันสังคมยัดเยียดเราไว้ว่าเราต้องสำเร็จยิ่งใหญ่เท่านั้นมีพันมีร้อยล้านก็อยากได้พันล้านมีพันล้านก็อยากได้หมื่นล้านแสนล้านแล้วมันไม่จบอ่ะเหนื่อยนะคะสู้เราพัฒนาศิลปะที่เรามีอยู่ให้สวยงามและยืนยั่งยืนอ่ะพอแล้วอันนั้นคือความเขาเรียกสุดสุดยอดของการประสบความสำเร็จนะไม่สำเร็จไม่ใช่รวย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 แล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีความสุขเป็นบ้าฆ่าตัวตายเนาะแล้วก็ตกหลุมตกโลกตกเขาเรียกอะไรติดคุกติดตารางไปเพราะว่าไม่หยุดอะมันไม่หยุดอะความคิดมันไม่หยุดลูกแล้วก็กิเลสมันก็ไม่หยุดมันจะสร้างองค์อะไรของมันไปเรื่อยนะคะก็ขอวกมาเรื่องของการเมืองนิดนึงในเรื่องของพรรคประชาชนนะเมื่อวานนี้ครูฟังคุณคุณอ่าช่อผกานะ เซียนจริงๆอะเธองดงามตอนแรกๆครูฟังครูก็รู้สึกว่า คุณต้องหยุดก่อนครูมีความรู้สึกว่าเราจะฟังได้หมดเหรอเนี่ยมันยาวมากเลยนะครูก็เลยว่า มาฟังเทปเขาเรียกวิดีโอตัวเองนะครูก็รู้สึกดีฮึกเหิมนะบางครั้งวิดีโอครูเนี่ยมันทำให้ครูเบื่อทำให้ครูไม่อยากฟังนะแต่เมื่อคืนเมื่อคืนที่ครูฟังอ่ะครูก็ทำสีผมไปด้วยอะไรไปด้วยแล้วก็ฟังฟังอะไรนะฟังคุณช่อไปตลอดเลยนะเพราะว่ามันมีเวลายาวไงเราต้องทำสีผมนะครูก็เปิดคุณช่อฟังโอ้โหพอท้ายๆตอนกลางตอนท้ายเนี่ยโอ้โหงดงามมากเลยเป็นการอธิบายได้สวยงามแล้วเขาก็เริ่มผสมผสานกับมนุษย์กับสังคมทั่วไปโดยไม่ได้เอาความรู้ระดับปริญญาโทปริญญาเอกมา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 อยู่ในสังคมนะคือเขาก็เป็นเด็กธรรมดาที่เรียนสูงแต่มีความคิดธรรมดาสามารถเข้าใจสามารถ อะไรมีเดี๋ยวเดี๋ยวนะเธอเธอไปซื้อแล้วเดี๋ยวเธอมาเอาเงินที่เราที่นี่มียี่สิบบาทในตลาด
อะไร
ดินน้ำมันอ่ะเธอไม่ต้องให้เราเราต้องไปซื้อเลยเออ
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
ซื้อมาเลยแพ็คหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวเอาตังค์ให้นะ
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณมากค่ะ คุยหน่อยเนาะให้มันมีความธรรมดาลงอยู่บ้างเนาะก็เลยทักเขาเพราะว่าจะต้องซื้อดินน้ำมันมาอุดอะไรสักอย่างที่มันเป็น ท่อน้ำอะนะมันรั่วเละเทะหมดเขาก็ดูแลให้คอยบอกอะไรดีอะไรเป็นปัญหาอะไรก็ดีอย่างเห็นไหมเราช่วยเขาเขาก็ช่วยเรามนุษย์เรามันเป็นแบบนี้แล้วถ้าเราเจอคนดีนะเราเจอคนไม่ดีช่วยมันก็หายป๋อมหายป๋อมไม่มีประโยชน์ไร้ค่าไร้ค่าเนี่ยเขาไม่รู้นี่คือความดีที่คุณต้องสะสมแม้แต่ความคิดความอ่านอะไรคุณต้องมีระบบระเบียบตั้งแต่ไหนแต่ไรนะไม่ใช่ว่าโกรธแค้นแล้วก็จะต้องปล่อยให้ความโกรธโกรธแค้นมันมีอำนาจยิ่งใหญ่โอ๊ยกูผ่านมาหมดแล้วกูก็ควบคุมไม่ได้แล้วเราก็ชนะมันมาตลอดฉะนั้นสิ่งทุกวันนี้ต่อไปนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรแล้วนะคะ ครูก็จะจับประเด็นว่าคุณชอบพูดถึงเรื่องอะไรคุณชอบอธิบายถึงว่าครูอาจจะชอบความธรรมดาเนาะเขาก็จะพูดถึงสสที่ไม่ไปต่อไม่ไปต่อด้วยเหตุผลของตัวเองอย่างคุณอย่างคุณอ่า คุณ คุณอมรรัตน์นะแล้วก็คุณ อะไรเขาชื่ออะไรคุณคุณชื่อแปลกๆแล้วคุณก็จำเขาไม่ได้นะไม่ต้องไปคิดนะเมื่อมันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเขาอันนี้เขาออกเองโดยโดยความรู้สึกของตัวเองนะความพร้อมที่เขาจะไม่อยากไปต่อและบางคนก็ไม่ไปต่อเพราะเป็นหนี้บางคนก็ไม่ไปต่อเพราะไม่มีเงินแล้วคือไม่สามารถเอาเงินนี่คือความสวยงามของพรรคประชาชนนะคุณต้องเสียสละตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นเปลี่ยนบ้านแปลงเมืองไม่ใช่เฉพาะจะเป็นสสไม่ต้องเป็นสสก็ได้คุณก็หยุดไปทำเท่าที่เราทำได้อย่าเบียดเบียนตัวเองอย่าทำให้ตัวเองเกิดความทุกข์มันไม่ใช่มันไม่ใช่พลังงานที่ดีงามเนาะมันจะเอาไปมันจะทำให้เราเสียเสียเสียพลังงานที่ดีงามของเราไม่พร้อมก็หยุดเหมือนกูลิลี่ถ้ากูเบื่อกูไม่อยากทำกูก็ไม่ทำกูอยากทำกูก็ทำไม่มีใครมาบอกเฮ้ยคุณทำออกช่วยมาทำวิดีโอหน่อยช่วยสังคมช่วยพรรคการเมืองหน่อยอะไรเงี้ยกูก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะกูมีความรู้สึกกูพร้อมกูอยากทำวันนั้นกูทำเลยแต่งหน้าเสร็จกูเปิดวิดีโอตั้งขาต้องกล้องปุ๊บกูพูดเลยพูดออกไปเลยเทปแรกอะพูดได้เลยแล้วโดยที่ไม่ต้องหยุดด้วยและแถมพูดได้ยาวและพูดได้ได้ต่อเนื่องด้วยแล้วคุณถึงเห็นความสวยงามของพรรคประชาชนแล้วคนที่ก็ยังมีคนลุมเข้าไปจะเป็นนะสวยงามจังเลยเทวดาน้อยๆนางฟ้าน้อยๆกูก็ฝากบ้านฝากเมืองด้วยนะลูกไม่มีใครทำหรอกนอกจากประชาชนคนไทยโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ถ้าคุณมีกำลังมีเงินมีพ่อแม่ทำให้คุณแล้วอ่ะคุณก็เอาตัวเองมาเสียสละทำเพื่อสังคมอยู่อย่างไอคุณไอเนี่ยเขาก็คงพอมีทุนเพราะเขาเป็นแม่ค้ามาก่อนเนาะขายออนไลน์แล้วครูเขาก็ทรงพลังมากเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาปฏิบัติธรรมอย่างอย่างเนื้อแท้และความจริงไม่ใช่ปฏิบัติเอาตัวเองแบบไม่ไหวอะต้องไปเอาตัวเองรอดคุณจะพูดอย่างนี้เสมอเพราะมันเป็นความจริงนี่คือการทรงพลังของความปฏิบัติธรรมหนูไม่ต้องรู้ด้วยแหละก็ได้ว่ามันคือธรรมะแค่หนูรู้ว่าหนู เจตนาดีแล้วก็มีเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วก็ถูกต้องแล้วก็สู้ไม่ถอยอันนั้นคือปฏิบัติธรรมอย่างเขาเรียกองค์องค์เป็นเขาเรียกอะไรเป็นความรู้ที่มันชัดเจนแล้วเอามาใช้ได้จริงทั้งตัวเองด้วยคุณสู้คุณก็ต้องเหนื่อยคุณสู้คุณก็ต้องปลอบตัวเองคุณสู้คุณก็ต้องไปเขาเรียกหยุดคิดตัวเองไปให้กำลังตัวเองนั่นคือธรรมะหมดเลยนะคะคุณก็ต้องอุ้ยทุกอย่างแล้วมันเป็นองค์ความรู้มันเป็นสิ่งที่คุณปฏิบัติได้เลยแล้วก็รู้ได้เลยธรรมะไม่ได้หมายถึงว่าทุกทุกทุกไปให้พระช่วยต้องไปนั่งสมาธิใครไม่ได้ก็ต้องทำตรงนั้นมันเขาเรียกอะไรคนละประเภทกันเหมือนครูลิลี่ซื้อของตลาดนัดอ่ะฮะบางครั้งครูก็ไปซื้อในห้างบางครั้งก็ห้างแพงห้างถูกห้างแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่โอกาสจังหวะแต่เรามีเงินในกระเป๋าก็แค่นั้นเองแล้วเราก็เลือกเอาว่าเราจะวันนี้เราจะบริโภคอะไรหรือเราจะจับจ่ายใช้สอยที่ไหนเนาะมันเป็น อะไรง่ายๆเนี่ยธรรมะของพุทธเจ้าง่ายแค่นี้ขอให้รู้ทันแค่นั้นเองว่าเราเลือกได้เราปฏิบัติได้แต่สิ่งที่ทรงพลังและช่วยคนได้ที่สุดก็คือนี่แหละมารับใช้บ้านเมืองมาอาสาเพื่อที่จะทำสิ่งชั่วให้เป็นสิ่งดีสิ่งผิดให้เป็นสิ่งถูกก็แค่นั้นเองให้ให้เดินไปด้วยกันอย่างปราณีประนอมแล้วก็ช่วยเหลือกันไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบแล้วคิดว่าตัวองอาจนี่แหละที่ครูพูดคำว่าไม่รู้ครูไปคอมเมนต์หรือครูไปพูดอะไรตอนไหนหรือพูดในวิดีโอดูสิครูลืมไปแล้วครูบอกว่าอ๋อครูพูดในนี้แหละครูบอกว่าไอ้พวกที่มาทำวิดีโอแล้วด่าพรรคประชาชนแล้วก็ด่าแบบไม่มีเหตุผลด่าแบบเน่าๆด่าหาเหตุผลไม่มีนะมันเป็นมันเป็นเชื้อโรคที่ติดต่อกันนะนะเพียงแต่ว่าไอ้คนดีเขาก็จะใช้ที่ดีอย่างครูลิลี่อย่างเงี้ยครูด่าครูก็เป็นเชื้อดีครูก็ใช้ดีเหมือนเชื้อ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 ราแบบสปอร์สร้างเห็ดอะมันก็เอามากินต่อทำแต่ไอ้เชื้อเชื้อเน่าเชื้อเสียไอ้เชื้อพวกเอดส์หรือว่าเชื้อพวกอ่าโควิดนะไอ้เชื้อพวกนี้มันต้องมีอยู่ในในในโลกนี้มันไม่ได้หายไปเราก็แค่หลีกเลี่ยงไม่ต้องไปเจอมันไอ้พวกนี้จะเป็นพวกเชื้อเอดส์เชื้ออะไรที่มันทำลายคนทำลายคนอะถ้าเราไม่ไปรับมันก็ไม่ติดเนาะเดี๋ยวครูเปิดนะครูจะเดี๋ยวนี้ครูบล็อกหมดเลยเดี๋ยวนี้ครูกดทิ้งนะบางทีเรากดแค่ไอ้ตัวบอกว่าไม่ไม่ไม่สนใจแค่นั้นแม่งเดือนนึงมันกลับมาอีกวันหลังต้องเข้าไปในโปรไฟล์มันแล้วก็กดที่ครูเข้าไปสองสามคนแล้วนะที่เข้าไปในโปรไฟล์แล้วกดบล็อกเลยคือมึงไม่มีทางโผล่หน้ามาหากูอีกเลยก็ขอบคุณไอ้เฟซคุณ เฟซบุ๊ก นะช่วยหน่อยเถอะช่วยให้ครูอะบล็อกไอ้พวกนี้ให้สำเร็จเพราะครูไม่คบหรอกเพราะชีวิตครูที่เจริญเติบโตมาไม่ใช่ไปเลือกคบไปคบแม่งทั้งคนดีคนชั่วพอถึงเวลาก็ไปนั่งกินเหล้ากันแล้วเข้าใจโอ้เมาแล้วก็มันเพื่อนกูอยู่คนกินเหล้าอะเมาแบบเมาอะเมามาลง เฟซบุ๊ก เดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าเดี๋ยวบ้าแบบ บ้าแบบ บ้าแบบมึงทำมาได้ไงมึงเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็เดี๋ยวดีดีแบบคนเหมือนทราบรู้ว่าตัวเองทุกข์รู้ว่าตัวเองอะไรทุกอย่างมันเหมือนคนบ้านะคนแบบนี้เขาเรียกไม่เลือกคบไงไม่เลือกรู้สึกไม่เลือกที่จะไปเข้าไปหาเนาะอยากจะให้มีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์แค่นั้นแล้วมึงต้องทำตัวโสมมเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็โสมมกูก็มีสัมเพศสงสารนะบางครั้งที่เขากลับมาเป็นตัวตัวตนที่แท้ของเขานะนอกจากบางบางครั้งก็แปลงร่างเป็นผีเป็นบ้าเป็นบอเป็นอีอียักษ์อีปีศาจอะไรมึงบ้าๆบอๆทำคอนเทนต์แล้วก็เอารูปไอ เอ ไอ ออกมาทำเป็นตัวเองดิ้นแล้วโป๊อย่างเงี้ยแล้วก็มันไม่ใช่รูปร่างมึงรูปร่างมึงอะอัปลักษณ์ฮะยังแค่กูทำไอ้นี่แล้วใช้ไอ้นี่กูยังอายเลยกูกลับไปดูว่าอุ้ยทุเรศทุลังบางภาพมันก็สวยบางภาพมันก็โอเวอร์อะซึ่งผู้หญิงอายุเขานี้ไม่ทำกันหรอกแต่กูทำเพราะว่าตอนนั้นกูทำงานไงกูทำเพราะว่ากูเล่นเป็นตัวนั้นตัวนี้กูไม่ได้เป็นตัวตัวนี้ครูลิลี่เป็นตัวของตัวเองเยอะขึ้นมากเลยการที่กูทำตัวเองสวยก็เพราะตัวตนของกูเป็นนี้ถ้ากูทำโทรมมันไม่ใช่ตัวตนครูลิลี่เมื่อคืนก็ทำสีนะคะอยากบอกแม้แต่ทำสีก็เป็นธรรมะได้ครูทำสีครูไม่ได้ติดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะสวย ว่าครูทำเสร็จครูเออกูเสร็จธุระแล้วมันจะได้ด้าดูไม่ทุเรศทุรังผมขาวปะปลายทุเรศอัปลักษณ์ครูรู้สึกของครูอย่างนี้เองนะแล้วครูก็ได้งานก็ครูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการทำผมแค่ทำสีนะถ้าเราจริงใจกับมันเราจะรู้ว่ามันแค่เสร็จแล้วก็หมดภาระแล้วเมื่อคืนครูก็ต้องมานะมาทำสีแล้วเพื่อให้เราสำเร็จอะเวลางานมันออกมาเวลาเราเห็นในนี้มันจะได้ดูดีไม่ใช่มีผมขาวแบบครูไม่ชอบอะมันอยู่ดีๆครูก็ไม่ชอบไม่ใช่ครูไม่ยอมรับแต่ครูไม่ชอบครูมองว่ามันไม่เรียบร้อยมันเหมือนมึงนี่ไม่ได้มีความ ไม่ไม่ลงทุนเลยว่างั้นเถอะมึงปล่อยตัวไม่ใช่ทุกคนจะคิดอย่างนี้นะบางคนขาวเขาขาวด้วยความรู้สึกว่าเขาไม่เอาแล้วเขาปล่อยแล้วอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งบางคนก็สวยครูบอกไม่ต้องไปทำแล้วนะสีอะสวยแล้วขาวได้ลงตัวขนาดเนี้ยครูเป็นคนทำงานแล้วครูไม่เคยเอาประโยชน์จากใครแล้วครูก็ไม่เคยล่อเพื่อจะได้เงินถ้าครูอยากได้จริงๆหมายถึงผมมันคือห้าสิบห้าสิบครูก็ต้องถามว่าจริงๆอยากทำหรือไม่อยากทำถ้าเขาบอกถ้าเขาอยากทำเราก็ต้องเชียร์เรื่องทำถ้าเขาบอกเขาไม่แน่ใจเราก็ต้องเชียร์ให้เขาไม่ต้องทำเลยถ้าไม่แน่ใจแสดงว่ามึงไม่ต้องทำหรอกถ้ามึงไม่แน่ใจอย่าอย่าทำคือคือมันเอียงไปทางไม่ทำมากกว่านะเนี่ยคือการทำงานการปฏิบัติธรรมของครูตลอดชีวิตครูยังบอกว่าเฮ้ยครูโง่หรือครูฉลาดแต่ก่อนก็จะอนงหน่อยเนอะสมัยเราเป็นอ่ายังไม่ยังไม่ เขาเรียกธรรมะเรายังไม่แก่กล้าไม่ไม่แก่กล้าขนาดเนี้ยครูก็จะก็ยังแบบ ว่าตัวเองมาว่าครูมันโง่หรือเปล่าแต่ครูก็ทำก็ยังทำแบบนั้นน่ะแต่ก็ยังรู้สึกตำหนิตัวเองว่าเฮ้ยเราทำไมไม่เหมือนคนอื่นทำไมเราไม่กอบโกยหรือเรียกเชียร์ให้มันเอาไปเลยเชียร์เชียร์ให้คนมันเสียเงินน่ะครูไม่ใช่นะนี่คือธรรมะของคุณลี่นะครูทำมาตลอดเวลาแล้วแล้วมันจะไม่สำเร็จได้ไงฮะทุก มิติของความคิดอะครูไม่สำเร็จได้ไงก็อยากบอกคนที่มันโง่มันเอามันเอาความรู้อะไรไปสอนคนอื่นเดี๋ยวนี้ลงตัวแบบเอา เอามึงจะเอาไม่เอามึงก็เอากูมานานแล้วไอ้ควาย อีนรกเออกูขอพูดเรื่องนี้เห็นไหมกูพูดแล้วกูจะลืมเห็นไหมกูบอกไอ้คนที่มันมาพูดอะไรแบบเนี้ยแล้วกูก็เลยบอกมันบอกว่าเออที่มันพูดไม่ไม่มีเหตุผลแล้วก็ด่าอะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยบอกเออมึงก็เอาเงินที่มึงได้น่ะไปเลี้ยงสังขารไปเลี้ยงเลือดเนื้อมึงเนาะแล้วก็ลูกเมียมึงด้วย ทำให้กูเก็ตธรรมะอยู่ที่กูว่าคนว่าลูกหลานมึงจะง่อยเปี้ยเสียขาเพราะยีนเซลล์ของมึงมันเป็นเซลล์ชั่วมึงไปคดโกงเข้ามามึงไปปล้นเข้ามาเรื่องนี้อันเดียวกันเลยค่ะมึงมาทำคอนเทนต์แล้วมึงก็ได้เงินเสร็จแล้วมึงก็เอาคอนเทนต์ที่ใส่ร้ายคนอื่นมาเก็บเกี่ยวได้เงินได้ทองกินอยู่พาลูกพาเมียไปกินมีความสุข Happy birthday to you to you แต่เอาเงินโกงเข้าไปอ่ะมึงจะได้รับหมดแหละมันไม่เกิดเหตุตอนนี้มันก็ต้องเกิดเหตุต่อต่อไปกรรมไม่มีลืมค่ะกรรมไม่มีไม่ทำงานค่ะเขาทำงานของเขาช้าเร็วเขาก็ทำงานเห็นไหมรุ่นรุ่นใครมาล่ะฮะเอารัดเอาเปรียบเข้ามานะจนรุ่นอีพวกนี้ง่อยเปี้ยเสียขาแม้แต่พ่อมันยังลืมสร้างคนเพื่อที่จะมาดำรงเผ่าพันธุ์ตัวเองอะมันลืมได้ยังไงเนี่ยว่าความโง่ความที่มันโลภอยากได้ของคนอื่น จนลืมสร้างเผ่าพันธุ์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามต้องประมาณสักห้าตัวมันถึงจะเอารอดแล้วมึงไม่ต้องกลัวอะไรแต่เพราะมึงโกงมึงกินมึงไม่มีศีลธรรมมึงไม่มีมึงไม่มีความละอายต่อบาป มึงถึงได้เชื้อง่อยขนาดหยิบสเปิร์มมานะเอาตัวแข็งแรงนะเอาตัวที่ฉลาดปิ้นไปปิ้นมานะผสมกับไข่ปุ๊บออกมาเป็นปัญญาอ่อนนะมึงไม่คิดเหรอว่ากรรมอันเนี้ยฮะฮะมันเป็นกรรมทั้งนั้นน่ะที่แม่มึงทุรนทุรายต้องเอากับผู้ชายอ่ะแล้วพ่อมึงก็มีความทุกข์จนต้องเก็บเงินและสนุกกับตัวเลขเขาสนุกกับตัวเลขนะจริงๆข้างในข้างในเขาทุกข์มากนะพ่อมึงอ่ะน่าสงสารตายอย่างโดดเดี่ยวไม่ได้ตายอย่างไม่ได้ตายอย่าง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 อบอุ่นหรือทรงพลังอะไรเลยนะพ่อมึงไม่มีที่ยึดเหนี่ยวยอมยอมเป็นตัวที่จะถูกฉีกถูก แทงเพื่อให้อยู่ได้แบบไม่รู้จะช่วยก็ปัญญามึงอ่อนมึงช่วยลูกด้วยวิธีมึงจะอยู่ให้นานที่สุดได้ยังไงมึงต้องช่วยลูกว่ามึงต้องสร้างความจริงสร้างความถูกต้องถูกต้องความยุติธรรมให้กับสังคมเดี๋ยวสู้เมียไม่ได้เพราะเมียต้องเอาเอาลูกที่ได้กับผัวไอ้ผัวกำมะลอเอามามามาเป็นไหมหกปีก็ตายหาเลยกูเพิ่งถามมันได้ปีหนึ่งหรือยังหรือเปล่าก็ไม่รู้เผลอห้าเดือนหกเดือนบอกเมื่อไหร่มึงจะตายเพราะเรารู้อยู่ว่าข้างในมันกลวงแล้วมันก็ตายจริงๆไงไหมต้องเอาตัวตายตัวแทนมึงก็ยังทำต่อเนาะ อีพวกข้างนอกริ้วล้อมันต้องการอยู่แล้วมันต้องการอำนาจต้องการเงินต้องการอย่างน้อยกูไอ้กูเกษียณไปกูต้องมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างจบส่งลูกเรียนจบมึงรู้ป่ะความคิดมันมีแค่นั้นอ่ะที่มันหนุนมึงอ่ะก็ไม่อยากจะพูดเพราะเตือนแล้วเตือนอีกมึงก็เอาธรรมะกูไปแล้วกันกูให้กูให้แต่มึงก็ไม่ได้หรอกนะมันจะได้เฉพาะคนที่เขาทำบุญแล้วเขาก็ต่อยอดของเขามีแค่นี้มนุษย์มีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรมากมายไปกว่านั้นก็อยากจะบอกว่าเอ่อคุณช่อนี่เป็น เซียนเซียนเหนือเมฆเลยอะเธอเหยียบเมฆมานะเธอนุ่มนวลใหม่ๆกูฟังกูก็เบื่อไงมันเหมือนมันมันเรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะจะพูดถึงอะไรบ้างแต่ท้ายๆมันไม่ใช่นะมันเป็นองค์องค์องค์ความรู้ใหม่มันเป็นสิ่งที่เขาจะให้กับสังคมใหม่นะซึ่งซึ่งเขาก็ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนานี่แหละเป็นความสวยงามและเป็นความจริงในสังคมเราไม่ต้องเก่งทั้งหมดเราต้องยอมรับในสิ่งนี้แล้วเราก็ทำไปแต่อย่ากลัวเหมือนครูลิลี่คุณลิลี่มันชนะได้ไงมันมันเดินตามมันมาเอาสิ่งที่ครูรู้เอาไปเผยแผ่เอาไปให้คุณตะกอนมันก็ให้แค่คำเนี่ยสติอะสติอะรักตัวเองอะที่กูเห็นนะมันมีอยู่สองตัวแต่จริงๆกูรู้มันเอาไปมันไปทุกวงการนั่นแหละนะคะแล้วมันก็พยายามจะสู้พยายามจะพยายามจะเหยียบครูให้จมดินเพื่อว่ามันจะได้ไม่ไม่มีใครมาตามครูก็กลายเป็นว่า ฝรั่งเขามีปัญญาเขารู้ว่าอะไรคือธรรมะอะไรคือของแท้อะไรคือความจริงเขาก็มาตามประสบความสำเร็จ ทั่วโลกตามครูหมดมันก็เลยต้องตามเสียไม่ได้ทั้งทั้งที่มึงไม่ได้เคยเชื่อแบบนี้แล้วมึงเชื่อแบบไอ้ไอ้ไอ้พวกสมีน่ะไอ้พวกสมีอ่ะไอ้พวกสมีอ่ะที่มีเมียเย็ดกะหรี่อ่ะเย็ดผู้หญิงอ่ะนั่นแหละมึงเชื่อพวกนั้นเพราะไอ้พวกนี้มันสร้างภาพสวยงามเหมือนมึงเลยเหมือนมึงในครอบครัวมึงเละเทะปี้กันนัวหมดฮะแล้วมันก็มาสร้างภาพ นั่งแบบโอ้โหตายเลยอีห่าโคตรนรกเลยพวกมึงอ่ะยังไม่รู้ตัวกูไม่อยากจะพูดมึงก็เอาไป มึงจะเอาไปหรือไม่เอาไปกูก็ไม่ได้เดือดร้อนนะกูถือว่าคนที่ดีเขาได้ประโยชน์ทุกวันนี้กูดีใจที่คนดีเขาได้ประโยชน์กูไม่ได้แคร์พวกมึงอ่ะมึงจะไปทำคอนเทนต์ส้นตีนหาห่อขาเลี้ยงตัวเองกูไม่ได้ว่าอะไรเนาะมึงจะให้พระมาอะไรพูดพระที่ไหนวะเรียนศึกษามามากระแนะกระแหนเนอะตายแล้วมึงเป็นพระอะไรกูถึงไม่ฟังมึงไงกูอย่างมากกูก็กดกดไอ้ไอ้มือโป้งให้มึงไปมึงไปช่วยโลกไปไปช่วยสังคมไปมึงไม่ต้องมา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 เขาเรียกอะไรมามามาเข้ามาหาครูลิลี่เลยนะมึงเป็นพระภาษาในขนาดเป็นศิษย์หลวงปู่ดุลนั่นนะมึงยังพูดอะไรกันแนะกันแหนมึงเป็นบ้าอะไรแต่ก็ไม่ผิดแล้วนะจริงภาษาธรรมก็คือเขารู้ได้เท่านี้แล้วเขาก็สอนคนที่ด้อยลงมาได้เราจะไปรังเกียจครูก็ไม่ได้รังเกียจแต่ครูไม่ได้ไปชื่นชมชื่นชอบแล้วนะเพราะคุณเขารู้สึกว่าเขายังกันแน่กันแหนคิดว่าตัวเองรู้ไง ฮะ ก็ไม่อยากจะว่าดูแลสังขารให้ดีซะก่อนแล้วก็ค่อยมาครูลิแลครูลิลี่เนี่ยดูแลสังขารไม่เคยเจ็บป่วยร้ายแรงอะไรมากมายมันไม่ใช่ว่าถูกหรือผิดแต่ครูก็ทำได้ไงก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าครูทำได้ครูไม่มีกรรมเก่าเพราะครูไม่ได้ประเภทกันนะกันนะด่าก็ด่าเลยเอามาพูดก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรที่เป็นตัวอย่างที่ดีครูก็อยากบอกว่าพรรคประชาชนไม่ต้องทำสิ่งที่ทำอ่ะดีที่สุด แค่จะเติมอะไรให้มันมันมันกระชับขึ้นอะไรขึ้นก็แค่นั้นเองมันไม่รู้อะไรจะดีไปกว่านี้แล้วนะคือครูก็ไม่รู้อย่างครูให้ครูดีกว่านี้ครูครูครูก็ว่าครูไม่รู้จะดีอะไรไปกว่านี้จะให้ครูมานั่งสวดมนต์ทุกวันครูก็รู้แล้วว่ามันไม่จำเป็นเพราะการที่ครูมาพูดนี่ก็คือปฏิบัติก็เรียกปฏิบัติธรรมก้อนใหญ่ของครูลิลี่มาเผยแผ่มาให้ความรู้มาให้ให้ความจริงกับโลกนะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้ครูลิลี่จบต้นนวดอย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันสามสิบเจ็ดนาทีแล้วโอเคบ๊ายบายแล้วก่อนนะคะวันนี้วันพุธนะคะสวัสดีค่ะ